ต้อนรับคุณหนูดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห อีกแค่ สองสัปดาห์นิดๆนะคะ วันพุธที่หนึ่งกรกฎาคมก็จะเริ่มและสำหรับการเปิดเรียนกันนะคะ ซึ่งก็มีผู้ปกครองหลายๆท่านเนี่ยรู้สึก โอ้ยโล่งใจที่ลูกของเราก็จะได้ไปฝากฝังกับคุณครูที่มีความสามารถในการสอนหนังสือนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะรู้สึกหวาดระแวงว่าโอ๊ยเรื่องของโควิดเนี่ยไม่ยังไม่ไว้ใจนะ เราก็ยังไม่อยากให้ลูกไปเรียนบางท่านก็จ้างครูมาสอนที่บ้านต่อไป อันนี้ก็เป็นทางเลือกของผู้ปกครองต่างๆกันนะคะ ซึ่งในฐานะเจ้าของโรงเรียนอย่างคุณหนูดีในวันนี้เราจะมาพูดกันนะคะว่าพร้อมไหมแล้วก็ในฐานะของโรงเรียนเนี่ยได้มีการเตรียมพร้อมอย่างไรบ้าง การจัดคลาส การกินข้าวของเด็กๆเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนมีการปฏิรูปอย่างไรบ้าง
ใช่ค่ะ ก็มีการเปลี่ยนเยอะมากเลยสำหรับคุณผู้ฟังที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าหนูดีทำโรงเรียนด้วยนะคะ ก็โรงเรียนหนูดีนะคะ ชื่อชื่อเหมือนหนูดีเลยเนาะโรงเรียนวนิสาสุขุมวิทนะคะ อยู่ซอยสุขุมวิทยี่สิบหก เป็นโรงเรียนเด็กเล็กเนาะเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่หนูดีเตรียมอะค่ะ ก็จะต่างกับโรงเรียนมัธยมกับโรงเรียนประถม เพราะว่าโรงเรียนหนูดีอะค่ะ เด็กมาเรียนตั้งแต่หนึ่งขวบครึ่งแล้วก็ไม่เกินหกขวบ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการร่วมความร่วมมือของผู้ปกครองเนี่ยเราจะค่อนข้างเยอะเพราะว่าเด็กยังเล็กนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราขอผู้ปกครองอันนี้อยากจะฝากไปถึงผู้ปกครองทุกคนด้วย แล้วก็ฝากไปถึงคุณครูโรงเรียนอื่นๆด้วยนะคะเราก็ฝากไปถึงทุกคนในสังคมด้วย เพราะว่าในการที่จะต้องบอกเลยว่าทุกๆคนคะในการที่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเราจะเปิดเรียนได้ ตอนนี้หนูดีก็ยังเฝ้าระวังอยู่นะ ก็เวลาประชุมครูเราประชุมครูกันตลอดนะคะ ก็ประชุมครูก็บอกว่าเราก็เฝ้าระวังเป็นระยะเลย เพราะว่าถ้ามีใครกาดตกเราเริ่มเปิดประเทศหรือเปล่า มีใครเข้ามาอีกหรือเปล่า มีการควอรันทีนที่ดีหรือเปล่านะคะ คนในประเทศกาดตกหรือเปล่า ทั้งหมดเนี้ยมันจะส่งผลว่าแล้วหนึ่งกรกฎาคมที่รัฐตั้งเป้าไว้อะเราจะได้เปิดจริงหรือไม่จริง แล้วเมื่อเปิดไปแล้วเนี่ยจะมีการถูกแทรกแซงถูกปิดกลางคันหรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการทั้งของรัฐด้วยและและที่สำคัญกว่ารัฐนั้นดีว่าคือทุกคน เพราะว่าอย่างโรงเรียนเด็กเล็กอะค่ะ เราจะต้องบอกเลยบอกว่าเราจะให้เด็กเล็กเนี่ยใส่หน้ากากตลอดเวลาไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเกิดภาวะอากาศเป็นพิษเนี่ยมันมีเคสแล้วด้วยเนาะที่เด็กล้มลงในถ้าหนูดีโหดิฉันอ่านดิฉันก็ไม่แน่ใจข่าวจริงข่าวปลอมดิฉันก็หลอนแล้วปัจจุบันที่บอกมีเด็กจีนเด็กโตแล้วอยู่ในชั่วโมงพละใส่หน้ากากล้มลงไปเสียชีวิต อันนี้ดิฉันก็แบบหวังว่าเป็นข่าวปลอม แต่ก็กลัวเหมือนกันว่าจะเป็นข่าวจริง เพราะว่าเรารู้ว่าหน้ากากเนี่ยใส่แล้วมันต้องมีถอดถอดบ้างใช่ไหมคะเช่นหน้ากากแพทย์ใส่ได้นานกี่ชั่วโมงถึงถอดหน้ากากผ้า โอ้ยิ่งหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยมันต้องมีระยะการถอดพักเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เราขอกับผู้ปกครองและครูทุกคนคือ
อืม
ในชีวิตประจำวันอย่างถ้าเขาเป็นพ่อแม่เนี่ย คุณไม่พาเด็กไปเจอใครเลย เพราะว่าโรงเรียนอ่ะมันเป็นที่ปลอดเชื้ออยู่แล้ว โรงเรียนเป็นที่ที่ไม่ขยับไปไหนแล้วเราก็ไม่ให้ใครเข้าอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีใครนำเชื้อเข้ามาจากชีวิตที่เสี่ยงเนี่ย โรงเรียนจะเป็นที่ที่ปลอดภัยมากสำหรับเด็กที่เขาจะใช้ชีวิตกันได้ไม่ปกตินะคะ ต้องเป็น new normal เพราะอย่างโรงเรียนดีเด็กเล็กใช่ไหมเด็กกินอาหารที่โรงเรียน โอ้โห ตอนนี้เราก็ต้องแบบจากเด็กหนึ่งห้อง สมมติเด็กหนึ่งห้องจำนวนน้อยอยู่แล้วเพราะเป็นเด็กเล็ก ต้องขยายเป็นสองห้องเดชะบุญโรงเรียนเรามีที่พอ ถ้าโรงเรียนที่มีที่ไม่พอเด็กก็ต้องอยู่ในจำนวนห้องเดิม แต่เรามีที่พอเราก็ขยายเด็กออก ให้มีจำนวนเด็กน้อยลงไปอีก จากที่เคยกินข้าวใกล้ๆกันเพื่อสร้างสังปกติเด็กอนุบาลนะคะ เราจะต้องมีการนั่งกินข้าวใกล้ๆกัน เพราะคุณครูจะได้สอนมารยาทการกินได้ดูแลอย่างทั่วถึง ตอนนี้ก็ไม่ได้ละ กินก็ต้องห่างกันมากขึ้น แล้วก็เพิ่มบุคลากรเข้าไปดูแต่ละคนมากขึ้น แล้วก็คุณครูต้องคาดหน้ากากแน่นอน แต่ว่าถ้าเด็กเล็กมาก ก็อาจจะให้คาดหน้ากากตลอดเวลาไม่ได้ เพราะว่าเขาต้องกินอาหาร อันนี้ถ้าใครไม่มีลูกเล็กอาจจะนึกภาพไม่ออกนะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าในโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งอะค่ะหนูจะบอกพอดีเราทำเราเป็นครูเราสอนภาษาอังกฤษด้วยเนาะหนูก็จะบอกครูฝรั่งของตัวเองว่า สำหรับโรงเรียน we are as strong as our weakest link นั่นก็คือเราจะแข็งแรงได้มากที่สุดเท่ากับคนที่อ่อนแอที่สุดของเรา เพราะฉะนั้นจะอาจต่อให้เราทุกคนระวัง แต่มีแค่หนึ่งคนเท่านั้นน่ะ ที่ปล่อยตัวปล่อยใจกาดตกคนนั้นแหละ จะทำให้ทุกคนน่ะ ติดหมดก็เป็นไปได้
ค่ะ
คือในมุมของโรงเรียนเด็กเล็กมากเนาะ
อืม
เด็กโตมันก็ต่างไปเนาะคุณปูเป้ดิฉันเห็นมีข่าวหนึ่งที่บอกว่า ให้ใส่หน้ากากในโรงเรียน แต่กำหนดสีและแบบของหน้ากากด้วย
ซึ่งอันนั้นก็โดนถล่มจัมโบ้เอไปแล้วนะคะ คือตอนนั้นเนี่ยดิฉันเห็นปุ๊บดิฉันก็แบบโอ๊ยจะอะไรนักหนาดิฉันเป็นหนึ่งในคนที่รู้สึกว่าอันนี้เราไม่ได้แบบว่าจะมาชี้ว่าอะไรผิดแต่ในความรู้สึกของคนที่เคยเป็นนักเรียนมาก่อน จะต้องสีแบบนี้ผมห้ามยาวเกินสาบเสื้อนู่นนี่นั่นคือ มันไม่ได้ช่วยอะไรในเรื่องของการเรียนสักเท่าไหร่แล้วก็คือแทนที่จะไปโฟกัสเรื่องของหลักสูตรวิชาการสอนหรือว่าครูที่สอนช่วยสอนให้รู้เรื่องแทนที่จะเป็นแบบนั้นกลับกลายมาเป็นแบบว่าอ่ะเรียกไปเคาะเขาเรียกอะไรนะมาเงกอะไรหน้าห้องทำโทษคือหลายๆคนที่เขาอาจจะชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยเขาก็อาจจะโอเคกับสิ่งนี้แต่หลายๆคนในยุคสมัยนี้ก็มองแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้จรรโลงเท่าไหร่แล้วก็มาเป็นเหมือนกับเรื่องหยุมหยิมเมื่อกี้คุณหนูดีก็บอกไปด้วยว่าการที่จะถอดหน้ากากอนามัยออกมามันก็ต้องมีบ้างในบางช่วงและถ้าเกิดว่ามันสีเดียวกันเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเด็กหยิบผิดยิ่งเด็กเล็กๆเนี่ยมีโอกาสสูงมากกลายเป็นแบบเอาของเธอมาใส่ของฉันของฉันมาใส่ของเธอยิ่งแล้วเข้าไปใหญ่
เฮ้ยคุณปูเป้พูดประเด็นนี้จริงด้วย เพราะว่าอ่ะคุณผู้ฟังใครที่ยังไม่ได้เห็นข่าวเนาะก็คือมีโรงเรียนนึงแหละเขากำหนดถ้าใครเป็นยุคเอ่อวัยรุ่นยุคยุคเราเรียกว่าอะไร eighties หรือ nineties เนี่ย
อืม
ออกว่าพวกเรายุคนั้นน่ะ
ค่ะ
โดนทุกอย่างอ่ะกระโปรงต้องยาวเลยเข่ามากี่นิ้ว
อ่า
ยาวเลยติ่งหูมากี่นิ้วไม่งั้นนะดิฉันเคยโดนครูคือเอากรรไกรมางับเลยอ่ะ
อืม
โรงเรียนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เอาไปประจานเด็กคนไหนผิดคือมันเป็นในความรู้สึกของเด็กในความรู้สึกหนูดีในตอนนั้นคือกดหยุมหยิมไร้สาระทำไมเราไม่เอาไปพูดเรื่องวิชาฟิสิกส์เคมีทำไมเธอต้องตั้งไม่ตั้งใจเท่าที่ควรตั้งใจมากกว่านี้สิอันนั้นหนูรับได้แต่มาหยุมหยิมเรื่องสีเรื่องความยาวเรื่องอะไรใครจะใส่กระโปรงสั้นสุดๆไปเรียนมันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะบางทีมันก็แล้วเราก็นึกตอนนั้นนะเรานึกอิจฉาเด็กฝรั่งว่าดูสิเขาไม่มีเครื่องแบบทำไมชีวิตเขาดีอย่างนั้นอันนั้นคือความรู้สึก
อ่า
แต่วันนี้มันก็คือมีโรงเรียนหนึ่งไม่แน่ใจว่าหลายโรงเรียนหรือเปล่าใครฟังอยู่ที่เป็นเจ้าของโรงเรียนหรือผู้บริหารก็ช่วยอย่าทำเลยนะคะคือเขาอะกำหนดว่าหน้ากากจะต้องเป็นสีที่เขากำหนด
อืม
ห้ามมีลายนู่นนี่นั่นตอนแรกดิฉันก็แค่รู้สึกว่ามันหยุมหยิมจังเลยอะมันไม่ใช่แก่นแท้ของเป้าหมายคือการป้องกันคุณกำหนดสีอันนี้หยุมหยิมละ
อืม ค่ะ
แล้วพอคุณปูเป้พูดถึงประเด็นว่าใช่แล้วถ้ามันสลับกันน่ะเด็กนางสาว A กับนางสาว B หน้ากากก็สีดำเหมือนกัน
อืม
วางแล้วสลับหยิบไปใส่โอ้โหอันนี้คือติดเชื้อเลยนะสู้ให้เขาอะเป็นหน้ากากลายดอกลายจุดโพกระดอดสีแดงสีเหลืองเอออันเนี้ยโอกาสจะจะพลาดอะยากมากเพราะมันมีสีกำหนดไว้
ค่ะ นั้นเดี๋ยวมาเขาเรียกว่ามอบความมั่นใจให้กับผู้ปกครองเหมือนกัน เพราะว่าการที่ให้ลูกเรียนแบบทางไกลหรือว่า e-learning หลายๆท่านก็ประสบกับปัญหา หนึ่งในเรื่องของสมาธิเด็กไม่แน่นอนนะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็เครียดมากกว่าเดิม เดี๋ยวจะมาคุยกันว่าโอเค ในช่วงที่อาจจะได้ให้ลูกเนี่ยเตรียมพร้อมบ้างนะคะ ในช่วงที่หยุดยาวมิถุนามาเนี่ย เปิดเทอมไป คุณครูมีการคาดหวังหรือว่าอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่มีการบ้านอะไรไปปรับใช้กับลูกหรือเปล่าเดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะคุยกันต่อนะคะคุณหนูดีเรื่องของการที่เปิดเทอมในยุคโควิดเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วสิ่งที่โรงเรียนอยากจะฝากถึงคุณผู้ปกครองนะคะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาก็จะมีการที่คุณผู้ปกครองเนี่ยได้รับเหมือนกับว่าเป็นบทบาทใหม่ก็คือเป็นคุณครูเพิ่มเติมบางท่านก็แอบฟิลขาดเพราะว่าเอ๊ะทำไมลูก ไม่ตั้งใจหรือว่าสอนไม่รู้เรื่องกันนะคะหรือเนี่ยกลัวว่าถ้าถ้าถ้าไม่สอนให้เด็กเข้าใจเนี่ยเปิดเทอมเดี๋ยวจะเรียนไม่ทันเพื่อนตรงนี้คุณหนูดีมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง
คือสำหรับหนูดีนะคะ มองว่าคุณพ่อคุณแม่เอ่อก็เป็นโอกาสที่ดีอันนึงของคุณพ่อคุณแม่ที่จะได้เข้าใจบทบาทของของครูเนาะเพราะว่าคิดว่าพ่อแม่หลายๆคนนะคะอาจจะเคยมีความฝันว่าโอ้ฉันอยากจะทำโฮมสกูลกับลูกมากเลยเราก็พอก็คงจะได้มีโอกาสนั้นที่ได้อยู่กับลูกที่บ้านแล้วก็แล้วก็สอนกันเนาะก็ไม่แน่ใจว่าฝันที่เป็นจริงอันนี้เนี่ยทำให้คุณสนุกหรือว่าเคร่งเครียดอันนี้ก็แล้วแต่เพราะว่าอย่างเอ่อที่บ้านนะคะจะจะฝากถึงคุณพ่อคุณแม่นิดนึงสำหรับใครที่วันนี้ก็ยังเปิดเทอมไม่ได้เนาะเรายังต้องรอหนึ่งกรกฎาคมอยู่ถ้ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ขอย้ำในฐานะคุณครูคนนึงอีกรอบนึงนะคะว่าการ์ดตกไม่ได้เลยจริงๆนะคุณพ่อคุณแม่แบบไม่ได้เลยอ่ะคุณ <coughs> เพราะหนูดีเห็นมีหลายๆท่านเริ่มพาลูกไปเที่ยวไปเที่ยวตรงนั้นไปเที่ยวตรงนี้ในใจหนูดีตอนนี้อย่าพึ่ง อย่าพึ่งคุณยังเก็บลูกไว้ก่อนไปในที่ที่คุณมั่นใจจริงๆว่าปลอดภัยแล้วก็มีการป้องกันมีการฆ่าเชื้อนะคะและเพื่อจะได้ให้วันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยมันเปิดได้อย่างสวยงามและมันสามารถดำเนินไปได้ทีนี้เนี่ยค่ะ <coughs> สำหรับคุณพ่อคุณแม่หลายๆบ้านที่เห็นว่าแบบคือเละเทะมากแบบโอ้พ่อแม่บอกฉันแบบคือฉันไม่ไหวแล้วทำไมลูกเป็นเด็กแบบนี้ฉันสู้ไม่ไหวจะบอกว่าอันหนึ่งอันหนึ่งนะคะที่เป็นเคล็ดลับของคุณครูที่โรงเรียนไม่สิสองเคล็ดลับ ที่ทำให้โรงเรียนสามารถดำเนินไปได้นะคะอย่างที่ไม่ค่อยวุ่นวายเท่าที่ควรแต่ก็ก็มีความวุ่นวายมากมั่งอะเนาะเพราะเด็กอยู่กับรวมกันหลายคนนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะกฎระเบียบของโรงเรียนเนี่ยชัดเจนเป็นกฎระเบียบที่ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อทำร้ายเด็กหรืออะไรแต่สร้างขึ้นมาเพื่อให้มันชัดเจนว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นอ่าเวลานี้เราจะต้องทำสิ่งนี้เราก็จะต้องทำด้วยกันนะคะยกเว้นว่าน้องจะป่วยจริงๆน้องไปห้องพยาบาลเนี่ยเราทุกคนก็จะทำกิจกรรมนี้ในเวลานี้อันนี้คือกฎเราจะมีกฎของการอยู่ร่วมกันนะคะเช่นกฎของการอยู่ร่วมกันถ้าเราทำงานร่วมกันสองคนจะเป็นแบบนี้ร่วมกันสามคนจะเป็นแบบนี้ คือกฎเนี่ยมันมันสร้างขึ้นมาเพื่อให้ให้เราค่ะสามารถดำเนินกิจกรรมได้โดยที่ทุกคนนะคะให้ความร่วมแรงร่วมใจกันเนาะเพราะฉะนั้นที่บ้านนี้อยากจะฝากไว้นิดนึงบ้านไหนไม่เคยสร้างกฎมาเลยทุกอย่างเป็นแค่คำพูดเนี่ยค่ะอยากจะขอว่าวันนี้ยังไม่สายนั่งลงด้วยกันจะเป็นน้องอนุบาลนะคะพี่ประถมพี่มัธยมก็ทำได้ค่ะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวน้องเนี่ยออกไปโรงเรียนสมมุติเป็นพี่มัธยมเนี่ยค่ะ อันนึงที่จะเป็นอะไรที่พ่อแม่กับลูกทะเลาะกันเยอะเช่น บางทีอาจจะบอกลูกว่า ให้เห็นชัดเจนนะคะบอกลูกว่าอ่ะกลับบ้านเลิกเรียนกลับบ้านเร็วๆนะคำว่าเร็วๆของพ่อแม่อาจจะหมายความว่าถ้าเลิกเรียนสี่โมงเย็นกลับบ้านเนี่ยไม่ควรเกินห้าโมงแต่ในความคิดเห็นของลูกอาจจะบอกว่าเร็วๆคือเดี๋ยวฉันแวะไปเล่นเกมกับเพื่อนนิดนึงเร็วๆของลูกอาจจะหกโมงเย็นกลับมาทานกินอาหารเย็นประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งเราต้องไม่ให้มีการตีความเลย
ค่ะ อา
ก็คือ บอกเวลาไปเลย ถ้าพ่อแม่บอกว่าอ่ะหนูเลิกสี่โมงกลับถึงบ้านห้าโมงนะคะ เด็กอาจจะบอกว่าห้าโมงมันมันเร็วไปนิดนึงไปเจอเพื่อนเล่นกงเล่นเกมสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงได้ไหมถึงบ้านหกโมงทันกินอาหารเย็นอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ไหมพ่อแม่อาจจะต่อรองว่าอืมงั้นขอสักห้าโมงครึ่งได้ไหมลูกอาจจะเล่นเกมแค่ครึ่งชั่วโมงได้ไหมหนูจะได้มีเวลากลับมาอาบน้ำก่อนกินอาหารเย็นเพราะตอนนี้ยุคโควิด สิบเก้า เนาะกลับมาบ้านอยากให้อาบน้ำเลยเหมือนว่าทำความสะอาดฆ่าเชื้ออะไรประมาณนั้นมานั่งที่โต๊ะอาหารเย็นแบบตัวสะอาดกันทุกคน
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะบอกว่าโอเคห้าครึ่งก็ได้
อืม
อันนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณต้องไม่ให้มีการตีความคุณคุยคุยเสร็จเขียนเลยจ้าเขียนปุ๊บอ่าบ้านนี้กลับถึงบ้านห้าโมงเย็น
อืม
ถึงบ้านอาบน้ำก่อนกินอาหารเย็น
ค่ะ
คนรับทราบเขียนติดไว้ที่ตู้เย็นประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
นี่ก็สำคัญแล้วก็เรื่องตารางเวลาคือ timetable เนาะตารางเวลาตื่นกี่โมงกินอาหารเช้ากี่โมงถ้าที่บ้านเคยหลวมๆตอนนี้อาจจะต้องเป๊ะนิดนึงเพราะโรงเรียนนะคะตารางเวลาเราชัดเจนเนาะจำได้สมัยอยู่โรงเรียนนะคะ
อืม ค่ะ
ตารางเวลาไม่ชัดเจนโอ้โหนึกภาพไม่ออกมันจะเละเทะแค่ไหนคุณปูเป้คุณผู้ฟัง
อืม
นี่คือสองเคล็ดลับที่โรงเรียนอ่ะใช้ในการจัดการหมู่มวลมหาชนในโรงเรียนเพื่อให้ทุกอย่างมันดำเนินไปได้อย่างอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือฝากไว้สำหรับคุณผู้ปกครองนะคะ ทีนี้ท่านที่กำลังฟังอยู่นะคะ มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามคุณหนูดีเพิ่มเติมเกี่ยวกับเนี่ยแหละ เรื่องบุตรหลานของเราเดี๋ยวจะต้องเปิดเทอมแล้ว มีอะไรที่คุณกังวลใจหรือว่ามีสิ่งที่อยากจะแชร์กันนะคะ โทรมาได้เลยค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ของเราเบอร์นี้ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม นะคะ และสำหรับสายที่โทรเข้ามาพูดคุยกับเราหน้าใหม่ คุณจะได้รับด้วยนะคะ กิฟต์เซตจาก ยู เอฟ ซี Velvet เครื่องดื่มธัญพืชน้ำนมข้าวโอ๊ตใหม่ อร่อยกลมกล่อมดื่มง่ายและดีต่อสุขภาพ โทรมาเลยค่ะ ย้ำเบอร์อีกที ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม ค่ะ
We love to share.
สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนสายคุณอะไรคะ
อัญชลินค่ะ
คุณอัญชลินนะคะ ก็ อ่า เมื่อกี้ได้ทราบคร่าวๆจากน้องที่รับสายบอกว่าคุณอัญชลินเนี่ยก็คือเป็นคุณแม่ที่จะต้องทำงาน ก็ต้องฝากลูกไว้กับ
อืม
อ่า คุณ คุณตาคุณยายหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็จะเป็นทั้งคุณตาคุณยายในช่วงวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
แล้วก็เป็นคุณย่าหรืออาม่าเนี่ยค่ะ ในช่วงวันธรรมดาหลังเลิกงานค่ะ
ค่ะ และ อ่า อยากจะแชร์หรือว่าสอบถามอะไรคุณหนูดีไหมคะ
ค่ะ อยากจะสอบถามด้วยแล้วก็แชร์ด้วยนะคะ เอ่อ เนื่องจากว่าก็เข้าใจว่าสมัยนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทำงานนอกบ้านกัน แล้วก็เหมือนเราอะมีข้อตกลงกับลูกเราอีกแบบนึง แต่พอเหมือนเขาไปอยู่กับตายายหรือว่าปู่ย่าอย่างเงี้ย คือเขาก็จะเป็นอีกแบบนึง เพราะเขารู้ว่าคุณตาคุณยายจะตามใจ ก็เราก็เลยเหมือนต้องมีข้อตกลงกันว่าจุดไหนที่เราจะยอมรับได้หรือเราตกลงกันว่าสมมุติเล่นเกมหลังกลับมาจากโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะอ่าน่าจะได้สักประมาณนึงนะอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราก็ต้องคุยกับทางคุณตาคุณยายด้วยว่าให้ให้ตกลงตามนี้เพราะไม่อย่างนั้นน้องก็จะเอ่อเหมือนทำทำเกินเวลาไปอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยจะเหมือนกฎที่เราตกลงกันระหว่างพ่อแม่ลูกมันก็จะหายไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็เอ่อคุณหนูดีมีข้อแนะนำอะไร เพราะว่าแปลกเนาะ คือมันเป็นการข้ามเจเนอเรชันอย่างที่เราเคยคุยกันว่า พ่อแม่กับเราพ่อแม่จะเข้มงวดมาก แต่พอมาถึงยุคหลานเนี่ย คนละเรื่องกับตอนเลี้ยงดูพวกเราเลยคุณหนูดีคะ
จริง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 อืมแล้วคุณคุณอัญชรินค่ะลูกอายุเท่าไหร่คะ
น้องกำลังจะขึ้นปหนึ่งค่ะประมาณเจ็ดขวบค่ะ
อ๋อ เจ็ดขวบเนาะก็คือเดี๋ยวถ้าเปิดเทอมก็คือขึ้นตอนหนึ่งก็คือตอนนี้ถือว่าน้องเป็นจบอนุบาลสามแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะก็อันอันหนึ่งที่ <laughs> คือถ้าตกลงกับคุณตาคุณยายคุณย่าได้เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบดีมากๆแล้วมันแต่มันจะมหัศจรรย์มากเพราะส่วนใหญ่อ่ะอ่าเราจะขอได้แต่ท่านจะทำหรือไม่ทำอ่ะอันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็สำหรับเด็กเล็กมากเนี่ยค่ะเราก็อาจจะบอกได้ว่าเออเนี่ยเห็นไหมกฎของคุณแม่เป็นอย่างนี้นะคะอยู่กับคุณตาคุณยายหนูต้องทำตามกฎคุณแม่น้องก็อาจจะฟังแต่อาจจะทำได้ไม่ครบด้วยอายุด้วยด้วยวัยด้วยเนาะหนูดีมองในในความคิดเห็นหนูดีในฐานะเจ้าของโรงเรียนแล้วกันนะคะเพราะว่าโรงเรียนหนูดีก็มีครบเลยปู่ย่าตายายอากงอาม่าครบทุกอย่างเลยก็จะให้เหมือนตามที่เราขอร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะจะค่อนข้างยากนะคะยกเว้นมีการแบบทัศนคติตรงกันมุมมองตรงกันแต่ยากมากเพราะว่าจะหวังให้ท่านเข้มงวดกับลูกเหมือนที่ท่านเคยเข้มงวดกับเรายากมากเพราะว่าหลายๆคนก็บอกหนูดีบอกว่าโอ้หนูดีเอ่อแม้กระทั่งเพื่อนคุณแม่ที่มีหลานเพื่อนคุณแม่ดีเลยนะคะก็บอกหนูดีนะจะบอกอะไรให้อย่างนะคือความรักที่มีให้ลูกอ่ะนึกว่าเยอะแล้วนะแต่พอมารักหลานนะโหมันเยอะกว่ามากแบบไม่อยากจะขัดใจเลยบอกโอ้ตาย
ค่ะ อืม อืม <chuckles>
เราก็ไม่เคยมีทั้งลูกทั้งหลานเราก็พยายามทำความเข้าใจว่าเขาขัดใจหลานเขาไม่ไหวจริงๆเขาเขาทำไม่ได้มันเกินกำลังเขา
อืมค่ะ
ก็แค่จะบอกว่าเท่าจากประสบการณ์หนูดีอะค่ะมันก็จะมีความแตกต่างในสไตล์แน่นอนซึ่งในมุมของเด็กคนหนึ่งสมมติเด็กลูกของเราเนี่ยเวลาที่หนูดีมองว่าการอยู่กับตายายบางทีมันก็เป็นการเบรกจากความเข้มงวดของคุณแม่เพราะถ้าดูว่าทุกคนในความเข้มงวดทั้งหมดแม่คือดุสุดใช่ไหมคะค่ะว่าไงนะคะ
อืมค่ะค่ะจริงๆใช่ ค่ะค่ะจริงอย่างที่คุณหนูดีพูดอะค่ะเห็นด้วยค่ะว่าเหมือนเป็นการเบรกความเข้มงวดจากพ่อแม่เวลาอยู่กับตายาย
อืมเนาะแล้วแต่ว่าแต่ว่าคุณแม่พอรับไหวไหมคะกับการเล่นเกมเพิ่มอีกนิด กฎเกณฑ์ย่อหย่อนลงอีกหน่อยอันนี้อยู่ในมาตรฐานที่คุณแม่ยังพอรับไหวไหมคะ
ก็ยังพอรับไหวค่ะถ้ามันไม่เกินเวลาเกินไป
อืมแล้วแล้วแล้วมี จะบอกว่าหนูดีเล่าเคสนิดเดียวหนูดีมีลูกศิษย์คนหนึ่งซึ่งคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวปิดเทอมนี้จะไม่ให้เรียนซัมเมอร์นะ ว่าโอเคโอเคน้องไม่เรียนซัมเมอร์ก็ลงชื่อผ่านไปไม่กี่วันห้าหกวันน้องกลับมาเรียนซัมเมอร์ทั้งซัมเมอร์ดีก็มาเจอคุณแม่ดีถามบอกคุณแม่ทำไมน้องกลับมาเรียนซัมเมอร์เขาบอกซัมเมอร์นี้น้องไม่มาเรียนคุณแม่บอกอ๋อตอนแรกว่าจะไปฝากคุณยายอ่าโอเคเอาไปฝากคุณยายเสร็จแล้วปรากฏว่ามาจับได้คุณยายให้ดูทีวีทั้งวันหรือคุณแม่ก็บอกว่าเออแม่จ๋าให้ลูกหนูดูทีวีไม่ได้นะคุณแม่ก็บอกว่าอ่ะถ้าไม่อยากให้ดูทีวีก็เอากลับไปเลี้ยงเองสิ
อืม อืม
ง่ายๆแบบนั้นเลยคุณแม่บอกอ่ะโอเคงั้นมาโรงเรียนคือเขาสั่งแม่เขาไม่ได้จริงๆแล้วคุณแม่ก็บอก
อืม
ก็จะให้ดูทีวีอ่ะเธอไม่ชอบเธอก็เลี้ยงเองโอเคเข้าใจ ประมาณนี้เลยหนูดีก็ได้เห็น generation หลายๆอย่างที่แบบ รู้ว่าเราเป็นลูกเนาะบางทีเราไปขอได้แค่ขอจริงๆแต่ไปสั่งอ่ะไม่ได้เลยเขาก็แบบ <laughs> ฉันจะไม่ทำ
อืม ใช่ใช่ค่ะจริงค่ะ
<laughs> ไม่รู้ไม่ไม่รู้เป็นประโยชน์ไหมนะคะแต่ว่าบ้านอื่นๆเท่าที่เห็นก็ประมาณนี้
เป็นเป็นค่ะ
นะคะก็เป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่จะต้องเตรียมตัวเนาะแล้วก็ฝากถึงบรรดาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วยเพราะว่าเราเข้าใจบ้านปู่เป้ก็เป็นโอ้โหแต่ก่อนน้าชายนะดุดุมากดุแบบน่ากลัวแต่พอมีหลานปุ๊บคนละเรื่องจ้า เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องแบบว่าให้ทางผู้ปกครองรุ่นเดอะเนี่ยจะต้องเข้มข้นกันนิดนึงเพื่อที่จะได้เด็กๆเนี่ยมีแผนชีวิตที่เป็นไปตามระบบระเบียบนะคะวันนี้คุณผู้ฟังคะจะได้รับกิฟต์เซตจาก ยู เอฟ ซี Velvet เครื่องดื่มธัญพืชน้ำนมข้าวโอ๊ตใหม่อร่อยกลมกล่อมดื่มง่ายและดีต่อสุขภาพไปดื่มนะคะ
อ่า
<laughs>
ค่ะยินดีด้วยเดี๋ยวถือสายคุยกับเจ้าหน้าที่ในการรับของรางวัลนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
We love to share.